สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขั่วหนูเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลมแรงคักค่ะพี่น้อง ลมพัดตึ้งตึ้งเลยพี่น้อง ซื้อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาขาย เพิ่นไปหาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดมาขายพร้อมลกขน มาให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง ตัดตีนมันออก สับเป็นชิ้นพี่น้อง อันนี้สับหยัง ตัวนี้แฮ่งใหญ่พี่น้องพู้นน่ะ ตัวนี้แฮ่งตัวใหญ่ เฮ็ดผัดแซ่บแซ่บเบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ ตัวบักใหญ่ งามเลย อืม ตัวใหญ่เฮาพี่น้อง ตับ
ตับใหญ่ๆเลยจ้ะ
ไข่หลังพี่น้อง หนังมันนี่มันหยาบพี่น้องหนังมันตัวใหญ่แล้วมันหยาบ มาตำเครื่องกันพี่น้อง ตำหัวตะไคร้ หัวสิงไคพี่น้อง ใส่กับ อั่น กระเทียม ใส่บักพริกค่ะ แล้วก็เอา อั่น พริกแกงมาใส่ค่ะพี่น้อง ใส่ข่าจักหน่อย
แล้วซุมข้อยทั้งใส่มองทั้งหว่านแหทั้งซีดเบ็ดยังบ่ได้ปลา เลาไปโยนเหลื่อมเหลือบาดเดียวได้ปลาข่อตัวเท่าแข้งพู้นขึ้นมา
ตำให้เข้ากันนะพี่น้อง ให้ละเอียดให้เครื่องแกงเราเข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็มาคั่วเครื่องแกงก่อนพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อย แล้วก็เอาเครื่องแกงเราลงไปคั่วก่อนเนาะพี่น้อง คั่วให้เครื่องแกงเราหอมหอมก่อนพี่น้อง
ไปเอาน้ำมาให้เนี่ยนะ
แล้วค่อย อั่น อันนั้น แล้วค่อยเอา อั่น เนื้อหนูลงใส่เนาะค่ะ คั่วเครื่องแกงเราหอมหอมสุกสุกพี่น้อง คั่วสุกแล้ว เราก็จะนำ เนื้อ หนูของเรามาใส่พี่น้อง ค่ะ มาใส่เลยค่ะ เราก็จะคั่วเนื้อ หนูนาเราเข้ากันกับเครื่องแกงพี่น้อง คั่วจน เนื้อหนูเรา สุกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วค่อยเอาน้ำมาใส่พี่น้อง คั่วไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง คั่วจนให้เนื้อหมูเราสุก เนื้อหนูเราสุกเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือลงไป
แค่เจ้าว่าอัดเสียงออก
น้ำปลาค่ะ
เบิ่ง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 แล้วว่าใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่ก็เลยบอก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  มัน
ชูรสค่ะ
เขามันในตลาดที่อันที่จริงของเขาว่า
เสียงหัวตอนแรกอะนะเสียงระเบิดตึ้ง
เมื่อคืนนี่หนาวไม่หนาวว่าแดงที่จริงหรือเปล่า
น้ำตาลน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดนะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่พริกค่ะ ใส่ลูกโดดเราลงไป ใส่น้ำปลาอีกพี่น้อง ใส่ซอสฝาเขียวหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ซอสฝาเขียวนำค่ะ สีสันก็จะ ทรงเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง
กินเลือดหัวนี่ไปทาง
ในบ้านเด็กเจ้าของ
แล้วเราต้องคั่วกัน คั่ว
อาจจะอยากเก่า
ไปอีก จักหน่อยค่ะพี่น้อง คั่วกะว่าเนื้อหมูหนูเราสุก แล้วค่อยเติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำลงไปค่ะ เพราะว่าเราจะเติมน้ำลงไป เราย้านเนื้อหนูเราบ่สุกเนาะพี่น้อง เราเติมน้ำลงไปแล้วเราก็จะเอาะไว้ โดนเติบพู้นล่ะค่ะพี่น้อง กะว่าหนูเราสุกคัก หอมเข้าเครื่องคัก เราค่อยมาใส่ใบกะเพรากันเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เราใส่ใบกะเพราลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ใส่พริกลงไปแล้วค่ะ
รัว
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินขั่วหนูแก้หนาวกันเด้อพี่น้อง <laughs> ลมหนาวคักค่ะพี่น้อง ขั่วหนูร้อนๆค่ะ หน้าตาตาแซ่บแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะพี่น้อง อ่า มาตักสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ เราจะมาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะพี่น้อง
ลูกบ่เห็นเอื้อยมาเขาเลย
นี่ค่ะ
เนาะ
ตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง โอ้ย ร้อนๆ อากาศหนาวๆ เย็นๆ พี่น้อง ลมพัดแรง กินขั่วหนูร้อนๆ ยามนี้กินอาหารร้อนๆ ค่อยกินแซ่บเด้อพี่น้อง หนาว ถ้าเฮ็ดอาหารโดนปะไว้แล้วก็กินบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ต้องกินร้อนๆค่ะ ค่ะ หน้าตาพี่น้อง แซ่บคักจ้า ค่ะ คุณแม่ก็มีส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ